สวัสดีครับผมอาจารย์สัญญานะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาไลฟ์สดมีดหมอของหลวงพ่อเดิมให้กับทุกท่านได้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ก็ จะมาใน แบบของ เป็นมีดดำงานะครับเป็นมีดดำงาฝักไม้ นะครับ ถึงสองเล่มด้วยกันนะครับยุคใกล้เคียงกันนะครับ ยุคเก่าเลยนะครับยุคถึงหลวงพ่ออย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ครับนี่ครับมีดดำงานะครับนี่เลยตำราเขาบอกว่างาตกเก่าจัดเป็นตกข้าวหลามตัดเลยเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ แตกไหลงาของแท้เลยนะครับเก่านะครับวันนี้ก็เป็นนาคนะครับ เรียกว่ามีดสามกษัตริย์สองกษัตริย์สองกษัตริย์นาคกับเงินนะครับถ้าสามกษัตริย์ นาคทองเงินนี่อันนี้สองกษัตริย์นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นมีดของ เป็นมีด จักรนารายณ์นะครับ ครับก็จะพูดถึงความเป็นจักรนารายณ์เดี๋ยวเรามาดูความเก่านะครับความเก่าความ ถึงยุคถึงหลวงพ่อนะครับเป็นภาพเก่าภาพกุ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ อันนี้เห็นแล้วก็ รู้สึกอยากจะน้ำมันชโลมอย่างไรน้ำมันชโลมมาทา เช็ดถูเลื่อมเงาเลยเนี่ยสวยเลยนะแต่เราก็ทำยังไงไม่ได้เนาะ เพราะจะรักษาความเก่าความ กุความเดิมๆให้ทุกคนเห็นนะครับถ้าไปเช็ดไปถูนะเสียเลย ไม่ใช่เสียอะไรหรอกเสียแบบ <coughs> ความเก่าอ่ะ เดี๋ยวความเก่าไปหมดเลยคนก็จะหาว่าเป็นมีดใหม่ไปนะครับ เกิดว่าท่านใดนะครับได้บูชาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก็เอาน้ำมันลงเอานะถูเอาเช็ดเอานะครับสวยกริกนะครับหงาเงอนี่เลื่อมเงาเลยนะครับไอ้ตรงนี้ขัดก็ขึ้น เห็นหน้าก็เห็นชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูความยาวก่อนนะครับความยาว นี่ตรงนี้หายากมากเลยนะครับจากลายหายาก8 นิ้วครึ่งนะครับ8 นิ้วครึ่งเห็นไหมครับ8 นิ้วครึ่งนะครับความยาวจากปลายยัน จากปลายฝักยันปลายด้ามนะครับ เฉพาะใบมีดก็5 นิ้วครึ่งนะครับ จากปลายมีดถึง กันนะก็5 นิ้วครึ่งนะครับสวยงามนะครับกำลังพกเลยนะครับในเนี่ย ชายชาตรีนะ ในสมัย ชายชาตรีนะครับเนี่ยชอบพกขนาดนี้นะครับเป็นมีดพกนะครับเล็กกว่านี้ก็ไม่ถนัดจะพกนะครับ ยาวกว่านี้ก็ไม่สะดวกนะครับในขนาดนี้นะครับมีดพกนะครับสำหรับชายชาตรีนะครับ สวยงามนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ทั้งสองเล่มนะครับ ก็จะเป็นมีด เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ เราก็จะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับให้ชมกันเฉยๆนะครับเพราะมีดหลวงพ่อนี่ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง คนที่เล่นสายหลวงพ่อนี่ก็ย่อมรู้ดีแล้วครับรู้ดีกัน ให้ดู เอกลักษณ์นะครับดูความเก่าความถึงหลวงพ่อนะครับถึงยุคถึงหลวงพ่อไหมความเก่าแค่นั้นเอง ปลายยังแหลมนะครับ แน่นนะครับอัดข้างไว้ยังแน่นหนานะครับ ถนนราคาก็ พอจับต้องได้นะครับ ซึ่งมีดจากนารายณ์นี่ครับเป็นมีดที่หายากมากเลยครับในบรรดามีดหมอด้วยกันนะครับของหลวงพ่อนะครับเป็นมีดจากนารายณ์ มีดจากนารายณ์อะไรที่หายากมากเลยครับเพราะว่าสร้างในวาระสำคัญไม่ได้ว่าสร้างได้เรื่อยๆนะครับจนเวลาสำคัญต่างนะครับทำพิธีใหญ่เข้มแข็งนะครับ เข้มขลังต่างใครมีก็หวงแหนและเก็บไว้นะครับ ดังนั้นจึงหายากมากนะครับ ถนนราคาก็ต้องสูงกว่ามีดทั่วไปหน่อยนึงนะครับ สวยงามนะครับ มีดจากนารายณ์ตำราการสร้าง ไปเปิดดูในบันทึกเอา ครับนี่อีกเล่มนึงนะครับนี่เล่มนี้ก็ราคาก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับจับต้องได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นงาขาวๆนะครับงาขาวๆแตกลายงาเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องแตกลายงาธรรมดานะครับไม่ใช่ว่าอะไรนะครับแตกลายงาปกติความงามีอายุนะครับ เนี่ยเงิน เป็นดำงาฝักไม้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูความยาว ความยาวนี่9 นิ้วนะครับยาวกว่าเมื่อกี้นี้หน่อยนึงนะครับอันนี้9 นิ้วนะครับเฉพาะ ปลายถึง ดำใน9 นิ้ว นะครับโน้นปลายอันนี้มา9 นิ้ว9 นิ้วพอดีนะครับสวยงามนะครับ อันนี้ก็จากปลายมีดถึงกันนี้ก็เฉพาะใบมีดนี่ก็5 นิ้วครึ่งนะครับความยาว นะครับให้ดูความเก่ากัน เดี๋ยวดูด้านในนะครับเดี๋ยวจะให้ดูด้านใน ครับมีดหมอหลวงพ่อนะครับทุกคนมีไว้ก็ ช่วยป้องกันได้หลายอย่างนะครับต้องเสริมบารมีด้วยนะครับ ทั้งกันทั้งแก้อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับดูด้านในดีกว่า ดูด้านมีดดูด้านในนะครับนี่เลยนะครับก่อนอื่นให้ดูตรงนี้นะครับแน่นๆหลวงพ่ออัดไว้นะครับพุทธคุณลงไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นช่างแมนเขาว่าช่างแมนเนาะ เดี๋ยวลองดัดกระดูกงูนะครับปลายแหลมมากนะครับจะให้สังเกตทุกท่านนะครับถ้าจะเป็นมีดดำไม้ฝักไม้ ตัวใหญ่ปลายจะไม่แหลมนะครับจะถูกใช้งานเยอะนะครับเพราะว่ามีดดำไม้ฝักไม้เนี่ยจะอยู่กับคนชาวบ้านทั่วไปปกติทั่วไปแต่ส่วนใหญ่นะครับพวกนั้นก็จะมีประสบการณ์การออกป่านะครับออกป่าหาว่านล่าสัตว์ ต่างๆหาสมุนไพรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นด้ามงาฝักไม้หรือด้ามไม้ไอ้ด้ามงาฝักงาส่วนใหญ่ปลายก็ยังจะแหลมนะครับไม่ค่อยถูกใช้งานเพราะอะไรเพราะอยู่ชนชั้นกลางคนที่มีเงินหน่อยนึง พวกที่ไม่ค่อยได้ออกป่าไม่ค่อยมีตะบุกตะบันอะไรนะครับ คนเรื่องนี้ก็ส่วนใหญ่ก็บูชาไว้ติดตัวแล้วก็ติด บ้านเรือนนะครับบูชาบารมีของหลวงพ่อคุ้มครองและให้หลวงพ่อส่งเสริมธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ครับศิษย์หลวงพ่อไม่ต่ำกว่าคนไม่จนใครอย่างที่หลวงพ่อพูดไว้นะครับ ครับสนใจก็ทักมานะครับ 0837508998 นะครับ ส่วนบารมีนะ พุทธคุณบารมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อต่างก็ย่อมรู้กันทุกคนนะครับเพราะว่าลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับ คนที่จะเข้ามาเล่นใน วัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยล้วนแต่ศึกษามาดีรู้ ดีถึงพุทธคุณทุกท่านนะครับ ครับดังนั้นเราก็ต้องไม่เราเลยก็ไม่บรรยายเนาะเอาแค่ว่า ส่งภาพให้ดูให้คุณเห็นนะฮะว่าความชัดเจนความเก่าความเป็นโบราณนะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังทันยุคทันหลวงพ่อไหมก็ตัดสินใจเอากันแค่นั้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกับผมอาจารย์สัญญาสวัสดีทุกท่านครับ